โอเคครับวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะ อัศวินขับเคลื่อนเข้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในแท่น support นะ อ่ะ เนี่ย อือหือ ช่างเท่เหลือเกิน โอเค ก็ไปดูที่พลังเลยแล้วกัน อ่ะ พลังที่สองล้านแปด เลเวล แปดสิบสาม อันดับลานประลองที่ สี่สิบ ครับ อันดับพลังที่ ห้าสิบ ผ่านด่านที่ เก้าสิบเอ็ด ตัวละครสุดแกร่งที่ หกสิบสี่ กิลอันดับหนึ่งครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ Atomic ทัตสึมากิ สอง ครับผม โซนิก พุลิพุลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบูโตะ เด็ก เกริวกันซุป แล้วก็วัคซีนแมนครับผม โอเค ไปดูของดองครับอ้อ ไฮไลท์เลยครับผม ปู่บอมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใบนะครับผม ก็แน่นอน เหลือๆนะครับ เหลือๆ บอกเลยเหลือๆ ทันยันโซนิกกับเผลอๆอ่ะ ถ้าเราเปิดได้แบบสักร้อยใบอะไรแบบเนี้ย ต่อไปก็ อืม แล้วก็มีอัศวินขับเคลื่อนเข้ามาก็เอามา combo กันได้นะครับผมเติมนะสำหรับสายที่เติมหน่อยแล้วกัน ต้องบอกว่าเติมหน่อยนะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ก็ ขยันเล่นทุกวันเก็บ quest ตามท่าน support ไปนะครับผมเดี๋ยวก็ได้เองนะ อ่ะ ถ้าไม่ได้ก็เติมไปอีก <laughs> โอเคเสบียง rune ยี่สิบ ตัวแดงที่ สิบสี่ นะครับผม ผมขอไปดู ก่อนนะว่ามีอาวุธสามดาวอะไรไหม อ่ะ ไม่มีอาวุธสามดาวอะไรเลยนะ เนี่ยก็มีอย่าง ตาอสูรนะครับผม แล้วก็ปกติครับผมอาวุธของ จีนอสนะ
もう一回水中から出直したらどうかしら。
โอเค ไปเริ่มที่ทัตสึมากินะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาวนะครับ เป็นเซตโจมตีความเร็วสองชิ้นนะ ต่อไปก็เป็นคาบุโตะนะครับ แน่นอนครับ ใส่สูตรอยู่แล้วครับผม อ่ะ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาวครับ เด็ก ไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสองดาว
何それ、くだらないな。
เป็นเซตอะไร ความเร็วล้วนแน่นอน อ่ะ ความเร็วล้วนครับผม แล้วก็มี เอช พี โจมตีนะ ต่อไปหน้ากากหวานป่าเถื่อนครับผม ไอเทมเฉพาะสามดาว ตาเฉพาะสามดาวครับ ต่อไปก็อะตอมิกนะครับไอเทมเฉพาะสองดาว
俺は強者しか認めない。
ตาเฉพาะสองดาว ก็เป็นเซตโจมตีนะครับผม ความเร็วอยู่ที่หนึ่งชิ้น ต่อไปก็เอามายืนเท่ๆนะครับอย่างวัคซีนแมนใส่เป็นเอช
私は人間どもが環境汚染を繰り返す
พี ไป ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว
この俺にでかい態度さえ取らなければ
มีโซนิกนะครับผมที่เอาไว้ตีบอสได้นะ
見逃して。俺は俺なりに対
โซนิก อะไรแบบเนี้ย หลินๆนะ โอเค ผมขอไปดูพวกอันดับต้นๆกันนะว่าเขาใช้อะไรกัน หืม ไม่ได้บอกตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอไปดูใน พี วี พี ดีกว่า แต่ผมฟาร์มไปแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ผมกดอัตโนมัติไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย โอเคขอไปดู top top พลังเลยเอ้ย top อันดับเลยแล้วกันว่าใช้ตัวอะไรบ้าง อือหือช่างสะช่างช้าช้าช้าเหลือเกินโอ้ <laughs> ลิ้นพันกันละ อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะอยู่อย่าง top เก้าพลังเยอะแต่ว่า มีหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมมี ไม่ได้มียุงนะยังไม่ได้มียุงอ่ะแต่คนนี้มีนะ ก็ต้องดูก็ต้องดู คือไอดีนี้ก็ดีตรงที่ว่าเหมาะกับแบบ ยังไงอะคนเก็บเศษปู่บอมไม่ทันอะเออไอเก็บดองตั๋วปู่บอมไม่ทันอะถ้าปู่บอมมาเดือนหน้า แน่นอนครับผมเรามี ตัวดำเหลือๆอ่ะทันปู่บอมแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวไปโดนกับเพื่อนในกิวเลยอ่ะหัวหน้ากิวเลยแล้วกัน หัวหน้ากิวทำไมกิ๊กก๊อกจังเดี๋ยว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  คนนี้ก็น่าจะยากนะอ่ะ เออเนี่ยล้านเก้าก่อนเนี่ยคนจริงนะ อือหือแต่ไม่มีทีมดีๆเลย ไม่มีทีมดีๆเลยนะครับผม สองล้านสี่ไป เออเนี่ยกำลังดีนะครับ โอเค โอเครัวแขนอลหม่านไปก่อนนะครับสำหรับเด็กของเราเด็กเราเป็นคอเด็กแต่แน่นอนครับ ไอ้ทีมเราเป็นคอเด็กแต่แน่นอนเดี๋ยวปู่บอมมาเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยน meta แล้วนะครับผม บีชคิงอติมาก็โดนสะท้อนไปไปด้วยต่อเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ โอเค ก็ติดคำสาปไปติดคำสาปไปตายแบบชิลเกินนะ อ่ะอ่ะ สี่ล้านหกไปเลยเนี่ยคนจริง เออคนจริงเนี่ย ปลาสี่ล้านหกกระบองเหล็กด้วยอาจจะไม่ใช่ทีมหลักนะแต่ว่าก็กรอบทองนะครับ แทงท็อปอบรัสเวียงมาอาวุธสามดาว เด็กลัวแขนอลหม่านไปครับ บทขยี้ไปด้วยอ่า
不愉快。
เลื่อนหินทำลายฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมพลังจิตทะลวงตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้โหอะตอมิกเราตายเลย
不愉快。
เราไปบ้างครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้านะ ขอหกตัวเน้นๆติดไปหกตัวครับผมสวยอ่ะติดคำสาปตายไปติดคำสาปตายไปไม่ย่อท้อแล้วนะดาร์คชาย กระบองเหล็กซัดมาหนึ่งทีครับผมตายไปครับนี่ มาทุกอชูล่าครับ โอเคเก็บไปได้แล้วเหลือแค่กระบองเหล็กกับแทงท็อปหน้ากากหวานอันตีไปต่อครับ อือหือไม่ยอมตายจริงๆบอลพลังงานไปครับ ติดเผาไหม้ไปนี่เจอไล่ตีมาแต่ก็ติดเผาไหม้นะ ลูกกระจอกมาครับผมเด็กรัวแขนอลหม่านไปต่อ จัดการลูกกระจอกไปได้เป็นที่เรียบร้อย ตามด้วยเลื่อนหินทันลายฟ้าของทัตซึมากิครับ ตุ้ม ติดคำสาปไปแล้ว เจอกระบองเหล็กตีมาแต่ก็ตายไปเรียบร้อยนะครับผม โอเค สี่ล้านก็ได้อยู่นะ คนนี้เป็นยุงนะ แต่อยากอยากลองอ่ะ อยากลองอ่ะ อ่ะอยากลองลองลองครับผมลองขายขำนะ แต่ยากนะยาก เห็นยุงมานี่โอ้โห
不愉快、消えて。
ใจแป้วแล้วอ่ะ อันดับก็สิบเอ็ดด้วยนะ อันดับช่างต่างกับเราเหลือเกิน เราอันดับที่สี่สิบนะครับ โอ้โห ติดคำสาปตายไป
頭取ってあげる。
ชัดเจนครับผม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ รอปู่บอมมาก่อนกับเติมอัศวินขับเคลื่อนดีไหม <laughs> โอเค อ่ะ ไปตีบอสกัน ไปตีบอสกันนะครับผม ตีเกริวครับ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เซตนี้เป็นการตีบอสที่ค่อนข้าง โอเค โอเคเลยแหละ อ่ะ ไปเลยครับผม ขี้เกียจคิดนะ มันก็โอเคแล้ว เซตตีบอสที่ทำมา พลังจิตขึ้นหินมาครับ ตุ้ม ตายไปเลยนะครับผม ไรเดอร์ buff ให้หน้ากากหวาน หน้ากากหวาน ulti ไปครับ damage ที่ทำได้คือสามล้านเก้านะ บิดคิงก็ไล่ตีครับ สองแสนป่ะ อ่ะ ต่อไปคอยดู damage ของหน้ากากหวานอีกรอบนะครับ ไรเดอร์ buff ให้หน้ากากหวานที่ นั่นแหละ หน้ากากหวานขอเน้นๆ นี่ สามล้านห้า ตีไปมันต้องอยู่ที่ดวงอ่ะ ถ้าตีสี่ห้าทีมันก็ได้เยอะ อันนี้ตีไปสามทีนะครับผม อ่ะ ขอดูอีกสักรอบอีกสักรอบ อย่าให้ผิดหวังนะหน้ากากหวาน พลังจิตขึ้นหินมาครับ ตูม อืม ขอเน้นๆเน้นๆ โอ้โห ขายขำเกิน หน้ากากหวาน อย่ามาขายขำนะลูก โอเค ก็ตีบอสได้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ พอละ พอละ อยู่ไปก็ขายขำมา โอเค ขอดู damage รวมเลย damage รวมที่ทำได้คือสองล้านนะครับผม เอ้ย ยี่สิบสามล้าน เอ้ย สองล้านอะไรล่ะ ขออภัยจริงๆ เช้ามาเบอร์ๆนะครับผม สองล้าน ยี่สิบสามล้านนะ ยังมาสองล้านอีก ยี่สิบสามล้านในการตีบอสกับพลังสองล้าน เออ สองล้านสาม
もう一回シー級から出直したらどうかしら。
โอเคครับไอดีนี้นะครับผมก็เด่นๆเลยมีทัตสึมากินะครับผม แล้วก็เป็น ไอดีที่เติมศูนย์บาทตามด้วยเพชรอีกหมื่นเพชรพร้อมกับตั๋วดำอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใบทันปู่บอมแน่นอนครับผม อ่า ขายที่หกร้อยบาทนะครับผม ปู่บอมมาขายหกร้อยบาทนะ อ่า โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม